ครับ พี่น้อง ชาวรถมือสอง มือนี้เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ได้นำรถเข้ามาใหม่นะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอ สวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับเพิ่งได้นำรถเข้ามา เป็นขั้นแรกของปีหกเจ็ดครับเดือนกุมภา หกเจ็ดครับเพิ่งได้นำเข้ามาใหม่ รถคันนี้เป็นรถ HINO FC เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อย ยาวห้าเมตรหกสิบ ปี ห้าสอง เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับผม รถคันนี้คือเป็นรถเฮ็ดสีใหม่นะครับทั้งหัวทั้งกระบะเฮ็ดสีใหม่นะครับรถ สีเก่ามันมันจืดมันเชืดม่นหมองครับก็เลยเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้อง ก็เลยเพิ่งเฮ็ด แล้วนี่แหละก็เพิ่งเอามาไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ เชิญฮอดพี่น้อง เอฟ ซี เต้นรถ โชคสุรพงษ์บักยางแห้งนะครับผม ว่าสิ อัดคลิปลงทาง YouTube ลงทาง Facebook ไลฟ์ตอนปีใหม่กับบ่มีรถก็เลย บ่ท่านได้มีโอกาสครับก็ถือเอาโอกาสนี้ เอ่ออัดคลิปอัด ยูลง YouTube ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับสำหรับพี่น้องท่านใดกำลังมองหารถตัวนี้อยู่นะครับ รถตัวนี้เป็นรถ เอฟ ซี เก้า เจ ซีรีส์ห้าร้อยเครื่องยนต์ร้อยเจ็ดห้า เงาห้าเมตรหกสิบนะครับพี่น้อง ซึ่งได้นำเข้ามาใหม่ของเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดนะครับ ส่วนพื้นนั่นเป็นพื้นไม้นะครับพี่น้อง พื้นเป็นพื้นไม้ตรง ตรงไม้ ตรงสี่คูณสี่นะครับเป็นไม้ประดูทั้งขั้นนะครับไม้บ่มีหม่องผุหม่องแมงครับไม้ดีมากเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆครับเจ้าของเพิ่นเปลี่ยนมาใหม่ๆครับผม คัสซี่คัสซี่บ่ได้เฮ็ดสีนะครับผมคัสซี่คือคัสซี่เดิมนะครับผม คัสซี่คือคัสซี่เดิมจากโรงงานนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับคัสซี่งามครับบ่มีหม่องแป้วหม่องแมงบ่มีใดหม่องใดผุดำด่างนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับพิกัดรถบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งพื้นจักหน่อยนะครับพื้นข้างเทิงปูด้วยเหล็กตีนไก่นะครับผมพื้นข้างเทิงนะครับปูด้วยเหล็กตีนไก่ทำไม้รอบนึงนะครับผม ท่านซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยังครับใส่กันเงาๆไปเลยครับรถเฮาคัดเข้ามาให้ พี่น้องชาวรถมือสอง เกียรติเกียรติ บ่ต้องเฮ็ดหยังเกียรติพรีเมียมแม่นเก่ากับ ยังแก้วครับสามสิบยังแก้วครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับ เต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงามครับ บ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับ คัสซี่งามมากครับคัสซี่บ่มีหม่องใดเขาขี่สนิมขี่เสมียงเลยนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับผม เต็นท์รถโชคสุรพงษ์ได้นำรถเข้ามาใหม่ส่วนสีกระบะนี่ก็เฮ็ดใหม่นะครับสีหัวน่ะก็เฮ็ดใหม่ครับคันเว้าตรงๆเป็นเป็นภาษาพวกพ่อค้าเพิ่นเอิ้นกันคือรถอาบน้ำคันภาษาบ้านๆเฮาก็คือรถเฮ็ดสีใหม่นะครับผม สีเป็นสีนอกนะครับว่ามันสี ว่ามันสีไอ้ สีไทยบ้านเฮานะครับสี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 ของบริษัทนอกครับเป็นสียี่ห้อสปีดนะครับ ใส่กันยาวๆเลยนะครับผม ทั้งหัวทั้งกระบะนี่เฮ็ดใหม่นะครับส่วนคัสซี่นี่บ่ได้เฮ็ดครับ รับประกันการชนรับประกันการแกะเครื่องนะครับถึงสิถึงสิเป็นรถเก่าอยู่แต่ว่าสภาพ สภาพดีมากครับ รถปีสูงอยู่ครับแต่ว่า สภาพแจ๋วมากครับบ่บ่มีการทำการส้นครับรถเฮาซื้อเข้ามาครับผม ทุกอย่างต้อง ต้องดีนะครับผม เครื่องดียางดี เครื่องแน่นครับพี่น้องครับเครื่องส่วน หัวนี่ก็งามครับส่วนเต็นท์เฮานี่สิ สิบ่คอรถให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเพราะว่ารถเฮานี่รับประกันการส้นให้ คือเฮ็ดสีใหม่นี่สีเก่ามันจืดมันเชือดมันมันมนหมองครับ บ่มีห้อยถลอกนะครับแต่ว่ามันหนังสีมนหมองก็เลย ผมก็เลยเฮ็ดใหม่ให้พี่น้องได้ เอาไปใส่กันแนวเงาเลยนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา ส่วนราคานั่นปอดอ้อยซ้อยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นนั่นเปิดไว้อยู่ หกแสนแปดหมื่นบาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับ หัวนี่ รับประกันการส้นให้ครับบ่มีการส้นแต่ว่าเฮ็ดสีใหม่เนื่องจากสีใหม่มันสีเก่ามันนี่มันจืดมันเชือดมันบ่งามนะครับก็เลยเฮ็ดใหม่ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้นะครับพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่น สำหรับเต็นท์เฮานี่ก็ขายได้ทุกรูปแบบครับทั้งเงินสดทั้งเข้าไฟแนนซ์มีไฟแนนซ์รองรับเรียบร้อยพี่น้องมีแต่เอาเงินส่วนต่างมาครับ ออกง่ายครับไฟแนนซ์บ่ยุ่งยากนะครับ สนใจก็โทรมาทักมาได้ครับนี่คุณสุรพงศ์บริหารงานอยู่นี่ถ่ายรูปยางให้เพิ่นเบิ่งนะครับผม ยางหกเซนนี่ผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านเอาไปบ่ต้องได้เปลี่ยนครับ เอาไปใส่งานได้เลยนะครับผม ส่วนคอกนี่แข็งมากครับคอก เป็นเหล็กประปาครับ เป็นแป๊บน้ำประปานะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมา เครื่องดีคัสซี่สวยครับทุกอย่างพร้อมครับรถคันนี้ถึง ถึงปีมัน ตั้งแต่จดทะเบียนตั้งแต่ปีห้าสองเดี๋ยวนี้ก็หกเจ็ดรถก็ได้สิบห้าปีแล้วนะครับผมแต่ว่าสภาพผมว่านุ่มๆอยู่ครับพี่น้อง ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับผม ส่วนพิกัด กับเบอร์โทรนะก็จะให้ไว้อยู่ใน Facebook ไลฟ์กับ YouTube นะครับ คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ของเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงามนะครับ เพิ่งได้มีโอกาสซื้อรถเข้ามาแล้วก็จังได้นำเสนอให้พี่น้องก็ถือโอกาส สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะครับผม ส่วนรถคันนี้สิทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรถ เอฟ ซี เก้าเก เครื่องร้อยเจ็ดสิบห้าแรง จดทะเบียนปีห้าสอง ยาวห้าเมตรหกสิบ ราคาเปิดไว้อยู่หกแสนแปดหมื่นนะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับคือ คือเสียอธิบายพี่น้องอีกรอบหนึ่งคือสีหัวสีกระบะเฮ็ดไหมคัสซี่ บ่ได้เฮ็ดเดิม เครื่องแน่นครับ เครื่องดีคัสซี่สวย สีนี่เฮ็ดให้ไหมเลยครับผมใส่สียี่ห้อสปีด สีของยุโรปนะครับผม รถเฮากับเกียรติพรีเมียมครับรับประกันทุกคันครับอยู่นี่มีหลายคันครับมีเป็น ส่วนรถผมนี่อยู่นี่บ่ได้จอดตากฟ้าตากฝนนะครับมี มีที่จอดให้ครับบ่ได้ตากฟ้าตากฝนตากแดดครับมีหม่องจอดมีหยังเรียบร้อยครับพี่น้องครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาทักมานะครับผม รถคันนี้ผมให้คะแนนอยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาไปท่านเอาไปบ่ได้เฮ็ดหยังครับ เอาไปโอนแล้วก็แล่นได้เลยนะครับผมบ่ได้เฮ็ดหยังอีกสำหรับ ท่านใดซื้อไปบ่เอาขวากเฮาก็ถอดออกให้หรือว่าท่านใดสิเอาขวากก็เอาไปพร้อมกันครับผมเฮาเฮ็ดได้ทุกรูปแบบครับผม ขายได้ทุกรูปแบบครับ ชิดฮอดชิดถึงนะพี่น้อง เอฟ ซี ของเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงามครับสนใจก็โทรมาทักมาได้ครับพิกัดบ้านหนองหญ้าแพรก จังหวัดขอนแก่นนะครับผม ชิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี แห้งๆครับมักกับฝากกดไลค์กดแชร์ ให้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาเอาสิทวนราคาอีกเทื่อนึงนะครับครับปีเกิดนะครับ รถคันนี้เป็น เอฟ ซี เก้าเก จดทะเบียนปีห้าสองเครื่องยนต์ร้อยเจ็ดสิบห้าแรง ยาวห้าเมตรหกสิบครับ ราคาแปด แสนเอ้ย โทษครับโทษ หกแสนแปดครับพี่น้อง ครับผม ก็มาต่อรองได้นะรถนิดหน่อยนะครับผมท่านใดสนใจก็โทรมาทักมาครับเต็นท์รถโชคสุรพงษ์รถงามบ้านหนองหญ้าแพรกจังหวัดขอนแก่นนะครับผม อาบาได้ปอดอ้อยซอยนุ่มน้อยเมืองขอนแก่นกสิขอกราบลาสวัสดีแฟน แฟนแฟนรถมือสองทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับ